ไม่ ช่วงนี้มันโควิดไง ก็ต้องระวังนะ มันเนี่ยต้องใส่ผ้าปิดจมูกด้วย
เออ บัดทีนี้ของเนี่ยเดี๋ยวเอาไปขาย
ฮะ
เออ ของนี่ไปขาย
มันขายได้หรือเปล่า
เอาไปทิ้งไป จะขอน้ำสองขวด
น้ำหรือเหล้าขาว
ครับ น้ำ
ผมนึกว่าเหล้าขาว
เออ นี่ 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 อย่างนี้
อะไรนะ มันกองขยะไม่ใช่เหรอ
เออ
ฮะ
ใส่เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ มันกินได้ไง ไม่ใช่ ช่วงนี้มันมีโควิดระบาดไงในบ้านเราอ่ะ ออกไปไหนนี่อย่าลืมใส่ผ้าปิดจมูกแล้วก็หมั่นล้างมือนะ
ให้เราไปก็ไม่ได้ เอาไว้ก่อนนะครับ ต้องรอก่อน ดูให้เป๊กก่อน ไม่บอก
เหล้าต้องงดปะเนี่ย เขาสั่งงดเปล่า เหล้าขาวงดนะช่วงเนี้ย
ให้ได้กิน
ฮะ เขาสั่งงดเหล้าเปล่า
กิน
งดเปล่า กินได้เหรอ
เป็นว่าอร่อย
ผมว่าก็สั่งงดแล้วมั้ง
ยาเส้น
เออ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะ แล้วก็ออกไปข้างนอกนี่พยายามใส่ผ้าปิดจมูกกันนะ รู้หรือเปล่าโควิดอ่ะ
เดี๋ยว
โรคระบาดอ่ะ
บางทีจะไปซักผ้าข้างบน เฮ้ย ขอเป๊กด้วย อยู่ข้างบน
ขอเป๊กอย่างเดียวเลยนี่หว่า
เออ ซักผ้าเนาะ ใส่เสื้อเรียบร้อยอย่างเยอะแยะ
ซักผ้านี่ใส่ผงซักฟอกปะเนี่ย
<laughs> ทั้งเสือ
ซักสะอาดไหม
อร่อยครับ
อร่อยอีกอะ ถามว่าซักสะอาดไหม
เออ ให้เรียบร้อย คอยตั้งเรียบร้อย
เออ แล้วก็ช่วงนี้เขางดนะ เหล้าขาวนะ ห้ามไปขอตังค์แฟนมาซื้อไม่ได้นะ
เออ
เออ แล้วก็ช่วงมืดนี่ก็ห้ามออกจากบ้านด้วยนะ
ไม่เห็นนะ
เออ ออกไปนี่ตำรวจเขาจับเลยนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ
โอ้ย
อ้าว ไม่เชื่อถามยายตุ้มดู
เออ แต่เนี่ยเขาจะเอาถุงเอาไปทิ้ง
เอาอะไรไปทิ้งอีกอะ
นี่เอาไปทิ้ง
ทิ้งทำไมอะ เนี่ย
นี่แหละมันเอาไปทิ้ง
โอ้ย ไม่ทิ้งหรอก เอามาเก็บไว้นี่แหละ
มันจะสูง มันสูงนะ
โอ้ย เดี๋ยวเขาก็เก็บ มันก็ค่อยๆ ใส่กระสอบทำเป็นไอ้นี่ไง
มันบอกว่าอันนี้ตัวน้อย
เออ เนี่ย เดี๋ยวเขาจ้างหวานๆ เก็บเลยเนี่ย
ทิ้ง เดี๋ยวซ้ำนี่น้อยๆ เอาทิ้ง ตอนนี้ถ้าว่ามีงานนั้น
งานอะไรอะ
คนบอกกิน พนักงาน